ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีบรรยากาศเปิดตัวภาพยนตร์ส้มปลาน้อย ภาพยนตร์คลายเครียดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในรอบสื่อมวลชน และผู้ที่จองตั๋วล่วงหน้าในรอบพิเศษผ่านเมเจอร์แอป ภายในงานมีกิจกรรมรับชมการไลฟ์สด การเปิดตัวภาพยนตร์ส้มปลาน้อย พร้อมชมคอนเสิร์ตบนจอภาพยนตร์ผ่าน Facebook Live และ YouTube Live ของเมเจอร์กรุ๊ปสำหรับภาพยนตร์ส้มปลาน้อยกำกับภาพยนตร์โดยหม่ำเพชรทายวงคำเหลา และบดีกรโลหะชาละ นำทีมโดยผู้กำกับหม่ำจกมก โตโน่ภาคิน เต้ยอภิวัตร อุ้มอิสยา ซึ่งเรื่องนี้เป็นภาคต่อของส้มผักเสี้ยน ที่ฉายไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว หม่ำการันตีมาเองเลยว่าสนุกฮาท้องแข็งกว่าเดิม ร่วมด้วยนักแสดงรับเชิญอีกมากมาย อาทิพรศักดิ์ส่องแสง ฝนธนสุนทร สุนารีราชสีมา และไข่มุกรุ่งรัตน์ ส้มปลาน้อยจะเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ 30 ธันวาคมนี้ และพิเศษสุดผู้ชมที่ซื้อตั๋วหนังส้มปลาน้อยที่เมเจอร์ทุกสาขา ร่วมลุ้นรับจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน 5 คัน ไปขับฉลองต้อนรับปีใหม่
สวยค่ะ one two three ขอครึ่งตัวหน่อย ให้กล้องพี่เหมียวก่อน